สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
เจ๊ดำล็อกหลุดกอง
สวัสดีครับ เจ๊ดำครับ
เป็นนักปล่อย
เจ๊ดำ
ล็อก
มือนี่
พารวยนะคะ
ค่ะเอาตัวนี้ไปนั่น ล็อกหลุดกอง
ล็อกหลุดกอง
เจ๊ดำครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะทุกช่องทุกช่องทุกช่องร้อยช่องอยู่นี่
2 มกราคมนี้ค่ะวันนี้พร้อมปล่อยแล้วนะคะ
เจ๊ดำล็อกหลุด
เป็นร้อยช่อง
ร้อยช่อง
กอง ตัวจริงเสียงจริงเด้อครับพี่น้อง
ตัวจริงเสียงจริงหน้าสวยๆแบบนี้ล่ะ
สวยจังได้ห่างขางใส่กัน
ฮะ
หันขางใส่เนาะ
แม่นบ่เห็นบ่จังเห็นเบิด
เห็นแต่ใบหู
เห็นความสวยเบิดเนาะ
ครับผมอ่ะครับมาเรา
แม่น
เรื่องที่ไปที่มาของรับหลุดกองครับ
นี่นี่
ที่ไปที่มา
เจ๊ถึงมาจากงวดนะครับ
เห็นอยู่มันออกมา
รับรุดกองเนี่ย ก็สิได้ตั้งใจว่ารับรุดกองเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่งวด145แต่ว่าเจ้าของบ่ได้สนใจ
ค่ะ
เอาแต่ความฝันเจ้าของ บัดนี้
เอาลง
25222หั่นเพิ่นส่งมาอีกก็เลยเอ้าหยอดไว้ซะก่อนนะ ก็ได้ ลอตเตอรี่2ใบงวด22นั่น
ค่ะ
บัดนี้252งวดวังวันที่16ธันวานี่เพิ่นส่งมาให้4คู่4หางหั่นน่ะ ตัวใดแน่ล่ะบัดนี้ <laughs> ข่อยลืมแล้ว
ส่งมาให้แล้ว
ส่งมาให้แล้ว2352คือตัวเน้นแม่นบ่
ค่ะ
อันละ21 23 52 35บ่ตัวหนึง
อีก
35
ค่ะ
หั่นล่ะ งวดนี้งวดวันที่16เพิ่นใส่ซื้อสุดลมสร้างแม่นบ่ เพิ่นให้ใส่ซื้อสุดลมสร้าง วัดสิพา FC รวยยกซ่องเพิ่นว่าสมกับเพิ่นเว้าอีหลี
ค่ะ สมเนาะ
แม่นเพิ่นบอกพ่อว่าเน้น23กับ52วังหนึงเนี่ยเพิ่นให้ตัวเน้น2 23กับ 52สำหรับชุดใหม่นี่วันที่2มกราคม2569เปลี่ยนพ.ศ.ใหม่
ค่ะ
เพิ่นเลยให้เอิ้นชุดเจสั่งลุย สิลุยซ้ำใดบ่รู้
เจ๊สั่งเลย
ก็คือเพิ่นว่าเจ๊สั่งลุยลุยโลดเจดำก็เลยว่าเออเอาสั่งลุย กะลุย
ค่ะ
งวดนี้กะมาบ่หลาย มาสี่หางสี่คู่สี่หางเท่านั้นสามารถไปได้ทั้งบนและล่างสำหรับสี่คู่สี่หางนี่ ไปได้บนและล่าง เพิ่นบอกว่าเตรียมกระสอบใส่เงินได้เลย2มกราคม2569เตรียมกระสอบใส่ได้เลยเพิ่นว่า
ตาไปทั้งพุ่นก็ได้
โอ้
เพิ่นมั่นใจคักปานนั้นแท้
โอ้เตรียมกระสอบใส่เลย
แม่นแต่ว่าเจ๊ดำสิอดเอาสิบ่ซื้อถ้าซื้อแล้วมันสิบ่ออกญาติมันบ่ถูก
เอาเด้อพี่น้อง เอามุมไหน
ญาติมันบ่ออกญาติ FC บ่ได้
ค่ะ
ก็เลยว่าสิบ่ซื้อถ้าขอกินขนม FC ก็ได้ดอกก็เลยว่า
ของจริงมันอยู่ข้างนอก
บัดนี้เพิ่นเลยบอกว่า3ตัว มาแค่หางเดียวแต่ รอไกลๆมือเพิ่นจังสิส่งมาอีกเทื่อนึง
เอารอบนี้มีสามตัวนำบ่เจ๊
ส่วน3 ตัว แม่นงวดวันนึงเพิ่นให้มากัน3ตัวแต่ว่าบ่ได้ลง
อ๋อ
ลงแต่สองตัว
แม่นเลยลงแต่2ตัวเพราะเจ้าของค้าขายของเนาะมันยากขายของก็เลยบ่ค่อยได้ลงปานใด งวดนี้เพิ่นว่ามันมีสามตัวอยู่หางเดียวแค่นั้นล่ะ ของเพิ่นน่ะ
เจเนาะ
บ่ได้หลายหางบ่ได้หลายตัวเพียงแค่ว่าเฮาสิตัดออกมาซื่อๆสำหรับชุดเจ๊สั่งลุยนี่ สามารถไปได้ทั้งบนและล่างสำหรับ FC ที่ถามมาว่าบนหรือล่าง ไปได้ทั้งสองเลย ไปได้ทั้งบนและล่าง
แต่ส่วนมากจะออกล่าง
ส่วนมากสองตัวสองตัวสี่หางนี้มันจะเป็นล่าง มันสิออกล่าง
ตรงๆบ่เจ๊
แมนบ่ตรงกับกลับบ่กลับตับแตกเพิ่นว่าเอาก็กลับไว้แน่ละเนาะหั่นล่ะปัญหามันเป็นตัวกลับ
ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเนาะ
แต่ว่า สุดใหม่นี่สุดวันที่2 มกราเจสั่งลุยนี่ เพิ่นว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนเออถ้าบ่เจอล็อกเกอร์ <laughs> ถ้าไม่เจอสกัดดาวรุ่ง <laughs> เพิ่นมั่นใจปานนั้นล่ะ เพิ่นแถบของเพิ่นอยู่ในวงใกล้ๆเฮียนเพิ่นนั่นเพิ่นควานเอาเบิดแล้วเพิ่นว่านะใกล้ๆเฮียนเพิ่นน่ะนะเพิ่นควานเอาเบิดแล้วตัวนี้ตัวเดียวพร้อม
ค่ะ
สำหรับชุดเจ๊สั่งลุยเนี่ยเพิ่นสิเน้นมาแค่สองหาง อีกสองหางเป็นตัวกันสำหรับผู้งบหน่อยทุนหน่อยก็เอาที่เพิ่นเน้นก็ได้ถ้าผู้มีแบบว่าหนาๆเนี่ยก็นำมันเบิดโลด
เจ๊สั่งลุย
เจ๊สั่งลุยก็ต้องลุย
ต้องลุย
พา FC รวยยกช่องแน่นอนเพิ่นว่าจังซี่แหมแต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอกว่ามาจากไหนเออ
บ่ให้บอก
มาสิระเบิดระเบิดนะ
ต้องบอกที่มา
เออนั่นล่ะ
เอาแตะเลขกับ
เอาแตะเลขกับพ่อแมน
ค่ะ
เออเพราะว่าขี้คร้านไปหาต้นตอน <laughs> มันเมื่อยอะนะขายของเออเอาแต่ตัวเลขกับพ่อสำหรับแนวทาง
ค่ะ
ผู้ใดมักกะจัดขัดกะพานเด้อเจ๊ดำเว้ากันกับเพิ่นว่า ถ้ามาสุดนี้นะถ้ามาสุดนี้ได้นิดได้หน่อยยังได้เจ๊ดำก็จะเอาไปถมที่อั่นถนนทางขึ้นวัดปูวัดสายป่าเว้ากันกับเพิ่นน่ะเออเพราะว่าทางขึ้นวัดเพิ่นน่ะ มันที่รถเจ๊ดำไปติดน่ะนะมันติดเพราะท่านได้ถมแต่กะผู้ถูกไอ้งวดก้อนของเพิ่นน่ะ61น่ะเพิ่นก็เก็บไว้ให้อยู่ แต่ร่วมกันแม่นร่วมกันใส่ปีใหม่นี้ปีใหม่นี้ที่ไปเทให้เพิ่นเพราะว่านัดกันกับ FC ทางกรุงเทพ
ค่ะ
ว่าจะมาเทให้เพิ่นถ้ามาสุดนี้มอประมาณหลังปีใหม่ล่ะเพิ่นว่านะเพิ่นก็จะมาเฮ็ดซอย มันก็บ่หลายดอกผู้ละนิดละหน่อยพอได้ไปถมตรงนั้น
ค่ะ
อะล่ะเพิ่นก็เลยว่าเจ้าของสุดเจสังลุยนี่เลขล็อกหลุดกองเนี่ยเพิ่นก็เลยว่าถ้ามาสุดเนี่ยเพิ่นก็จะซอยอยู่อะล่ะเฮาก็เออก็สาธุน้ำเพิ่นเนาะมาในแม่เว้าแล้วก็สาธุ <laughs> สาธุอืมอะล่ะมี มีแค่สี่หาง พร้อมไป
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
แล้วครับ
เจ๊สั่งลุยพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเป็นบ่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
จด เตรียมปากกาสมุดจด
ครับผม
เตรียมแล้วค่ะ
เตรียมพิมพ์
อยู่ไสล่ะ ไม่ค่อยเบิ่งแหม่
เจ๊สั่งลุย
เตรียมพิมพ์เลย
จำบ่ได้ จำบ่ได้ เออ เอา จด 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 แล้วก็เตรียมกระสอบใส่เลย
เอา
เจ๊สั่งลุยสุดนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ สุดนี่เด้อ เจ๊สั่งลุยมาล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เตรียมกระสอบกันให้ดี ตัวกันสองหาง ตัวเน้นสองหาง 30 32 คือตัวเน้น 31 35 เป็นตัวกัน แค่นี้
งวดวันที่
เจ๊สั่งลุย 2 มกราคม 30 32 31 35 ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่พี่น้อง
แม่นรีบ รีบไปเลย รีบ ด่วนได้ด่วน
หันมาที่นี่นะครับ ตัวใดครับ
30 31 35 32 ตัวเน้น 30 32
สามโต้ มีบ่สามโต้
สั่ง
ลุย 2 มกราคม 2569 ชัดเจนบัดนี้ สมกับรอคอย
ล็อก
สีนี่มันจังขัง
ฮะ
สีนี่มันจังขัง
อันนี้คือต้น
กระดาษ
เอาไปก่อนก็ได้ครับ เอามา
เอาเทละทาง
ครับ อ้าว นิดนึงครับ
เดี๋ยวทางนี้
ทำไมนะครับ เออ ทำมาเบิดตัวเนี่ย
ในนี่บ่มีของปลอมเด้อ มีแต่ของแท้เบิดอยู่นี่
เอาพี่น้องนี่ครับ ล็อกหลุดกล่องที่รอคอยกันทั้งประเทศ 30 32 31 35 เจ๊สั่งลุย
สำหรับเจ๊ดำกับพี่บ่าวเมืองใต้ บ่มีกลุ่ม บ่มีบ้านให้เข้าเด้อ ไม่มีบ้านให้เข้า
เอามาทางนี้
ขอเน้นเด้อ ขอบอกเด้อ ถ้าเข้าแล้วได้เสียเงินเสียทองนั้นคือไม่ใช่
ของปลอม
ของปลอม
ช่องปลอม
ช่องปลอม
บ่มีบ้านให้เช่าบ่เจ๊
ฮะ
บ่มีบ้านให้
บ่มีบ้านให้เช่า มีแต่จะขาย <laughs> ผู้ใดมี นส.3 หรือว่าอีหยังนี่ ตูดใส่โลด
งวดเนี่ย
งวดนี่ ตูดแน่นอน
ตัวไหนล่ะเจ๊
30 32 คือตัวเน้น
ตูดหน้าใส่
ตูดหน้าใส่เลย
มาทางนี้นี่ครับ
เจ๊สั่งลุยค่ะ
เจ๊สั่งลุย
32
โอเค บาดนี้มาทางเฮาแล้วพี่น้อง
31 35
เบิ่งแล้ว
เห็นแล้วบัดนี้
เห็นแล้ว
31
มาฮอดบุรีรัมย์แล้ว
ฮอดบุรีรัมย์
ฮอด